ครับอันนี้ก็เป็นพี่ๆนะครับที่มาเชียร์น้องต้าวหยองนะครับมีน้องเบนนะครับมีน้องเบนนี่นี่นะครับมีน้องลีด้วยนะครับมากันเต็มไปหมดเลยครับวันนี้อ่ามาแล้วครับนี่นะฮะ น้องต้าวหยองนะครับน้องต้าวหยองนะครับนี่วันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมาก โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยฮะ นี่นะครับต้าวหยองนะครับเย้ สวัสดีครับสวัสดีครับว่ามากัน โอ้โหนี่ฮะมาแล้วครับนี่นี่นะฮะ นี่นะครับแฟนคลับเขามาให้กำลังใจนะครับนี่เตรียมพวงมาลัยดอกไม้เงินมาเยอะมากนะฮะเรียกว่าวันนี้ต้าวหยองกลับไปรวยแน่นอนครับ นี่เชิญครับเชิญครับนี่ฮะ ซึ่งเป็นการเปิดซีรีส์นะครับภาพยนตร์นะครับที่จะเข้าฉายในปีหน้านะครับมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบห้า เรื่องเลยนะครับเรียกว่าเข้มข้นดุเดือด comedy ดราม่าแอคชั่นปีหน้าครบแน่นอนนะครับมีฉายในทางโมโนแม็กนะครับแล้วก็ในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีทางเอ่อ ช่องโมโน ยี่สิบเก้า ด้วยนะครับต้องมารอดูว่าเรื่องไหนจะเรียงลำดับคิวเข้าฉายก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับให้ติดตามกันด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวยังมีนักแสดงอีกหลายคนนะครับที่กำลังจะเดินพรมส้มออกมานะครับเรียกว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะฮะ วันนี้นักแสดงที่มาร่วมงานนะครับโหเรียกว่าสองร้อยกว่าชีวิตเลยครับ แล้วก็แฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจอีกเพียบเลยครับนี่นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นทีมแฟนคลับของน้องต้าวหยองนะครับน้องต้าวหยองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเอ่อนางฟ้าขาแดนนะครับ นี่ นี่ฮะ สนุกสนานมากครับวันนี้โชคดีมากที่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้นะฮะอากาศดีมาก ก็ก็ถือว่าไม่ร้อนจัดนะครับทุกคนก็อยู่ในพื้นที่ร่มนะครับมีลมพัดโกรกเย็นสบายๆนะครับ ยังไงช่วงบ่ายสองนะครับฝากทุกคนนะ แอบดูเขาซ้อมนิดๆเห็นแล้วครับว่าแบบ สวยงามอลังการมากนะฮะ ใครอยากดูภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรนะครับลองพิมพ์มาบอกแอดมินหน่อยนะครับว่าติดตามใครอยู่นะฮะ ฟอร์มยักษ์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นใครกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ